สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะค่ะตอนนี้อยู่ที่Nicosiaค่ะค่ะตอนนี้อยู่ใน mall นะคะในห้างค่ะ ก็คือเนี้ยค่ะพาลูกสาวนะคะเนี่ยมาซื้อของกันนะคะพอดีไปหาหมอค่ะ เสร็จแล้วก็พากันมาซื้อของกันนะคะ โอเค เดี๋ยวตามไปชมกันในคลิปเลยค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงห้างที่ไซปรัสใต้นะคะ ว่าห้างมีที่ไหนบ้างนะคะ ไซปรัสใต้มีเมืองใหญ่ ๆ อยู่ 5 เมืองค่ะ มีพาราลิมนี ลีมาซอล ลานากา นิโกเซีย และปาฟอร์ดค่ะ เมืองพาราลิมนีคือเมืองที่แม่บ้านไซปรัสอยู่นะคะ ไม่มีห้างเลยก็คือเมืองนี้นะคะเป็นเมืองชายทะเล ทุกครั้งที่เราอยากช้อปปิ้งอยากซื้อของตามห้าง เราจะต้องไปเมืองลานากาซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับพาราลิมนีมากที่สุดค่ะ แต่วันนี้เรามาช็อปไกลถึงนิโกเซียเลยนะคะ ค่ะก็คือห้างที่นี่ค่ะไม่ใหญ่เหมือนห้างที่เมืองไทย ก็คือห้างนี้จะเป็นห้างเล็กนะคะ ประเทศไซปรัสก็รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นประเทศเล็ก และประชากรน้อยด้วยค่ะ เดินไปเดินมาเหมือนจะหลับค่ะ เลยสั่งกาแฟค่ะเนี่ยเคาน์เตอร์กาแฟเขาก็อยู่กลางห้างนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าร้านขายเสื้อค่ะค่ะนี่อยู่ในห้างนะคะ อยู่ที่เมืองนิโกเซียจ้า ภายในห้างนะคะก็จะมี food court นะคะ แต่ food court ที่นี่ค่ะไม่ใหญ่เหมือนที่เมืองไทยนะคะ ก็คือเขาจะมีร้านน้อยมากเลย ก็คือทานอาหารกันนะคะ ก็คืออาหารเขามีแค่นิดเดียวเองนะคะค่ะเนี่ยค่ะ เราก็มานั่งทานอาหารนะคะ บรรยากาศมันจะเงียบๆนิดนึง เนื่องจากวันนี้ค่ะเป็นวันธรรมดาค่ะ รับชมคลิปแล้วรู้สึกอย่างไรก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ โอเค ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะ ช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ